5 ราศีดวงดีครึ่งปีหลัง ดวงการเงินสุดปัง โอกาสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ราศีใดดวงดีที่สุดในครึ่งปีหลัง 2566 ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ดวงดีครึ่งปีหลังได้แก่ ราศีมังกรผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ จังหวะดวงดาวมีความก้าวหน้าที่ดีมากขึ้น ราศีมังกรช่วงครึ่งปีหลังจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็น โดยเฉพาะเรื่องของงาน เป็นราศีที่มีโอกาสของการมีสังคมใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ในการทำงาน ใครเกิดราศีมังกร คุณอาจจะมีลูกค้าเยอะขึ้น มีโอกาสในการทำงานมากขึ้น มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเยอะขึ้น ก็จะทำให้ความก้าวหน้าที่ดีในเรื่องของการทำงาน บวกกับจังหวะดวงดาวในเรื่องของงานนั้น ในช่วงครึ่งปีหลัง โดยเฉพาะปลายปลายปีจะมีความชัดเจน ดวงการงานเริ่มเคลื่อนตัวโคจรในมุมที่ส่งผลดีกับราศีมังกรมากขึ้น ก็เชื่อว่าคุณน่าจะมีความสำเร็จ ยิ้มรับในข่าวดีที่จะเกิดในช่วงปลายปีนี้ได้ ดวงการเงินมีความมั่งคั่ง การเงินมีความคล่องตัว โอกาสในการหาเงิน หรือว่ารายได้พิเศษ รายได้เสริมต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณสามารถที่จะหมุนเงินได้อย่างลงตัวในช่วงครึ่งปีหลัง ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลัง ราศีพฤษภดวงค่อนข้างจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยในเรื่องแรกนั้นที่ส่งผลกับราศีพฤษภนั้นก็คือ ในเรื่องของความรัก แต่ว่าต้องย้ำว่าขอเป็นสักช่วงปลายปี ช่วงเดือนตุลาคมไปแล้ว โอกาสในเรื่องของความลงตัว การงานต้องย้ำเตือน จะมีปัญหากับเจ้านายบ้าง กับผู้ใหญ่บ้าง เราต้องพึ่งพาผู้ใหญ่เยอะๆ ในช่วงครึ่งปีหลังก็ยังเป็นช่วงที่ต้องระวัง การเงินฝากเตือนเป็นช่วงที่มีเรื่องเสียเงินอยู่ แต่ว่ามันมีจังหวะดวงดาว โชคลาภในช่วงปลายปีเข้ามาด้วย บางทีมันจะคล้ายๆเป็นทุกขลาภคือได้เงินมาแล้วก็ต้องเสียเงินไป ดังนั้นใครเกิดราศีพฤษภต้องวางแผนการเงินให้ดี ไม่งั้นอาจจะเป็นหนี้สินขึ้นมาได้ ราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลง ดาวพฤหัสได้โคจรเข้าสู่ราศีเมษในช่วงครึ่งปีแรกไปเรียบร้อยแล้ว ข่าวดีก็คือว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ พอเข้าสู่เดือนตุลาคมไปแล้ว ดาวราหูจะออกจากราศีเมษอีกเป็น10 ปีกว่าจะกลับมาใหม่ ดังนั้นราศีเมษจะเหลือแต่ดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดวงดาวที่ดีที่สุดดวงเดียวอยู่ในราศีของคุณ ซึ่งส่งผลดีให้ชีวิตมีความก้าวหน้าอย่างชัดเจน การงานใครที่รอคำตอบอยู่จะได้รับข่าวดีเข้ามา หรือใครที่ตั้งใจเน้นเรื่องการเรียนการศึกษาต่อจะมีข่าวดีเข้ามา หรือแม้กระทั่งสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศงานประจำมีโอกาสช่วงปลายปี ถ้าหากคุณลุ้นจะขอปรับเปลี่ยนโยกย้ายได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็จะมีข่าวดีเข้ามา หรือแม้กระทั่งใครที่ตั้งใจไว้ว่าอยากจะลองมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ควบคู่ไปกับเรื่องของงานประจำ หรือทำหลายๆอาชีพในเวลาเดียวกัน จังหวะดวงดาวในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็จะส่งผลดีให้ได้เริ่ม ซึ่งก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินด้วย การเงิน เงินที่คุณควรจะได้คุณก็จะได้เข้ามา อะไรที่รออยู่อาจจะถูกผัดวันประกันพรุ่ง ปัญหาเรื่องหนี้สินทั้งหลายก็จะพบกับทางออกคำตอบที่ดีทำให้เกิดความลงตัวในเรื่องของการเงินที่ดี อาจจะไม่ใช่เชิงของโชคลาภก็จะเป็นเชิงของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรายได้ประจำ ความรักก่อนหน้านี้อาจจะยังดูเหมือนไม่ชัดเจนไม่ลงตัว พอพระราหูออกไป ดวงในปลายปีมีโอกาสเจอคนที่ใช่ อาจจะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อย หรือเป็นคนที่เรียกว่าให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ คุยแล้วถูกชะตาจะมีข่าวดี คนโสดมีลุ้นสละโสด ฝากราศีเมษนิดนึงว่าดวงดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องหมั่นสร้างบุญบารมี หมั่นทำบุญทำทาน ทำสิ่งที่เป็นกุศล เพื่อผลักดันให้เรากลายเป็นราศีอันดับที่หนึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนี้ได้ ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน เป็นราศีที่ดวงค่อนข้างจะดีมากในปีนี้ เพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งปีแรกดวงดาวที่ดีมีเข้ามา มันเหมือนกับมีมาแล้ววุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงภาระหน้าที่อะไรต่างๆเยอะไปหมด แต่พอครึ่งปีหลังเหมือนฟ้าเปิด จังหวะดวงมีความชัดเจน ยิ่งช่วงปลายปี ช่วงเดือนตุลาคมไปแล้ว คุณจะโดดเด่นมาก ดวงการเงินสุดปังเลย โอกาสแห่งการเงินความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ที่ดีขึ้น หรือในเชิงของสวัสดิการชีวิต มีรายได้ใหม่ๆ การค้าการขายธุรกิจ มีความสำเร็จที่ดี ความรัก ย้ำเลยว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เป็นเวลาที่ชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะปลายปี อะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ทั้งหลายจะออกจากชีวิตเราไป คุณจะเจอคนที่ใช่ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ช่วงครึ่งปีหลังนั้น เป็นช่วงที่มีงานใหญ่ๆ มีโปรเจกต์ใหญ่ๆรอคุณอยู่ เป็นจังหวะดวงดาวที่ต้องทำงานเยอะขึ้น ต้องเจอคนเยอะขึ้น มีความวุ่นวายมากขึ้น จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดี เป็นการเพิ่มฐานลูกค้าที่ดีให้กับคุณ ซึ่งอานิสงส์ตรงนี้ก็มีความต่อเนื่องมาถึงเรื่องของการเงินด้วย การเงินจะคึกคักมาก โอกาสในเชิงของรายได้ ถ้าเทียบกับว่าครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณทำเงินได้เยอะกว่าครึ่งปีแรกด้วยซ้ำไป หรือบางทีงานที่ติดต่อไว้ช่วงครึ่งปีแรก เงินจะออกในช่วงครึ่งปีหลังนั่นเอง หรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ในเรื่องของเงินทองเข้ามาเลยทีเดียว สุขภาพต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะช่วงนี้ดวงดาวมันจะวุ่นวายในช่วงกันยายนถึงตุลาคม ให้ดูแลสุขภาพให้ดี ความรักระวังเรื่องความสัมพันธ์ ความไว้วางใจกัน ปัญหามือที่สามต้องเชื่อใจกันให้มาก มีเวลาให้กันมากขึ้น แนะนำให้เปลี่ยนแปลงไปเที่ยวไปพักผ่อน ก็จะเป็นการช่วยแก้เคล็ดดวงดาวในครึ่งปีหลังนี้ได้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ